ตอนนี้เราก็ได้เวลาเดินทางจากบ้านเมืองเก๋เนาเดินทางไปทางบ้านเมืองเปอ้อหรือว่าไปออกสูสส่ไซเลนเวียดนามเอิ่นเอิ่นล้านเด้อซบกบซบกบเนาะซบกบซบกบอ่าตัดโกนตัดโกนนี่เนาะตัดโกนนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเมืองสอนนี่แหละเน,นาะน่าจะตัดโกนดำน้ำแล้วนะครับ น้ำจะแหง้งเนาะช่วงนี้เนาะน้ำจะแหง้งก็เลยไม่ถ้ามหมาจังแวะเนาะพอดแล้วตัดโกลน,น้ำไหยเดียวเพราะช่วงนี้เป็นช่วงทีและรุนแรงเนาะคนจะบทตกหลายวิวสุดเลย่เนาะวิวงามๆตรงโซนนี้มันไม่ใช่ป่าสงวนม,มั้งเนี่ยแบ,บบมาตรฐานด้วยเชียวเลย างามเยโอ้ขักหนหวกใจว,วัวเลยจอดแล้วเลย่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเออแม่แบบมาตรฐานเลยนะครับเคยเห็นแต่แบบนี้ออดันยอดติว้วอย่างสาวเจ็ดกิโลนะเนาะด้วยว่าอย่างสาวเจ็ดลัก เพราะด้านยอดติวน่ะเสร็จไปยากคืนะคุณไปเป็นทางคู่ยากนะสายเดียรน,นะสเสรบ้านบางแฟนบางแฟนนะครับบางแฟน,น<อ>เด้อบางแฟนเมืองซ้อนแฝดเมื่พันแคมอีกแล้วแคมหลายเนาะทั้งนี้เนาะโอ้แคมหลายไ้ลยล้ว,ลว,ลวนเลยอ๋อทุกโอ้ตักแคมแคมล้วนเลยครับ สินค้าเขาเขนี้เข้มนะหลักเขนี้ว่าเขนี้จะมีปลาตึบปลาลูกหนาทางซ้ายมือเต็มเข้มเข้มล้วนเลยครับทางซ้ายทางขวาเต็มเลยโลหาพันเนาะโลหะหกพันนี่และประมาณเก้าบาทสิบบาทนะครับแต่ว่าอยู่ป่าได้จะเอาได้จะก็ได้สินะอันนี้แล้วแต่ความสามารถของใครของมันนะครับ วุ้ยดลงทุนยังลงทุนได้เห่งงามวิวงามเลยดีเสียงเงี้ยยังเป็นธร<ด>รมชาติได้เลยนะเลยนะครับาวิวมันซับซ้อนไปสวยอารมณ์เวียดนามของแอรครับอารมณ์เซนลาและครับภูขเขาเซนลาก็แนวนี้แหละครับเดี๋ยวจะพาบ่าวเสียงไปเซนลาอยู่ไปเอาสาวไต้ลัมจ <laughs> ุดตู้ล่ะ อัดเอ็ดเอเวียม้ออกไ้อใต้น้อยนี่ยังเลาะมถ่ายชิปคอนเทนต์คอนเทนต์ุกวันนี้มือถือมันเข้าถึงนะสปาปอลาวดีอย่างหนึ่งนะครับผมจะพูดให้ฟังนะครับไฟฟ้ามันไปทั่วนะครับมีน้อยมากที่ยังไม่มีไฟฟ้านะฮะยประมาณห้าเปอร์เซ็นอ ผมเคยทำคอนเทนต์คลิปไปบ้านมงแล้วไม่มีไฟฟ้าก็จะมีก็ตามธรรมดานะ้วโอ้งามเลยฟาร์มหัวฟาร์มหัวมาบอกก็น้ำเปื่อหัวน้ำเปื่นี่น้ำเปื่อน้ำเปื่อหรือน้ำไผ่เป่าน้ำไผ่น้ำเปื่อเอาก็ลูเปอร์เลยน้ำเปื่อสอนเขาเรียกว่าคือโอ้งามบรรยากาศสอนเลยครับ ซ่อนใส่ปลาที่นัมเปอร์โอ้คักลักปลาเนาะลักปลานี่นัมเปอร์เนาะโอ้บิวงามนัมเปอร์นี่ใส่ดีเนาะนัมเปอร์ขวนัมเปอร์ตะเกียบจะฮอตเมืองเป๋าเนาะเมืองเป๋าใกล้เมืองเก่ามาแล้วก็เข้าซูมเมืองเป๋า บรรยากาศข้างทางที่จะเดินทางไปที่บ้านเมืองปเปอโอ้น้นำไสแหงเนาะน้ำใสแหงก็คือเจบอบุกใกล้จากบ้านอะนนันนี่เนาะบุกใกล้จากบ้านเข้าเจา้าแล้วมีบ้านแล้วใกล้ขั้วเมืองเปอมาใกล้ขั้วน้ำเปอมาก็มีบ้านเนี่ยบ้านขาเจ้าบ้านข้าวเจ้า โอ้ยวิวงามแท้เด้ทุกคนเนาะนี่ก็คือบ้านเมืองเปอร์บ้านเมืองเปอร์เมืองซ่อนแขวงหัวพันป้าได้วิวสุดยอดเลยทุ่งนาแล้วก็วิวทางสั้นฟูโอ้งามหลายเนาะงามงามงามบ้านเมืองเปอร์เกืบจะออกสู้ไซเดนเวียดนามแล้วกัยังบกไก่เนาะ ก็น่าจะแม่นเป็นบ้านไถ่ดำส่วนเผ้าไต่ดำเนาะในที่จริงแล้วว่าวเสียงก้าเลินทางมาฮอดที่บ้านเมืองเปอร์แล้วนี่ ลงฮักสาวเมืองเปิ้ลนอาเขียนโอ้มีผูส้สาวอยู่เนียอยู่ในหานนั่นเนาะลงฮักสาวเมืองเปิดเด้ลเขาจะเอาเขียนอยู่นั่นเนาะมันส่งซิกกันเลยวะลงฮักสาวเมืองเปิ้ลเนี่ยโอ้ทางนี้วิววิวทางนี้โอ้งามแท้งามางามหน้เมืองเปิ้ลมีทุ่งเพียงกว้างพอสมควรนะครับเมืองเปิ้ลเนี่ยเขียนเมืองเปิ้ล ส่วนแรกกับเป็นส่วนเผาเนาะไตรลำนะครับรไทรดำไตรดำนะครับไตรดำคือมันอยู่เคือกับเอ่อเซนลากับเดียนเบียดนะครับผู้คนก็โยกย้ายไปมาโอ้นี่ทหารผ้าทห,หารไม่ได้ไม่ได้บ้านเมืองเปิ้ลบ้านเมืองเปิ้ลนะครับขวานเนื้อจะโรงแรมหรือเปล่าโอ้เงินพักเลยคบบ้านพักนี่น มีปั๊มน้ำมันหนึ่งปัม๊มบ้านเมืองเป้อนี้เขาจะตั้งเหือนเรียบตามไายทางแล้วก็อยู่เขมนาเลยเนาะเขมนาเมขมนาแล้วก็เรียบตั้มไา้นำนำปื้อสาวเมืองเปอ้อสบายดีสาวสาวเมืองเปอเ้อเ,อเด้อ ขับรถเมื่อยกับเซลเศร้าน,นิดนิดหน่อยๆน,นะไปถ่ายรูปก,กับผู้สาวลูกชายเแล้วลูกชายบอกว่าบอกให้ไปบอกให้ไปลูกชายกลัวไปกับสาวลูกชายน้อยนะครับเอเราก็อดกลัวไม่ได้แต่ก็เป็นคอนเทนต์นนะพออ่อน,นี่ก็เจอสาวไม่ได้ให้ถ่ายรูปก,กับสาวอย่างเดียวเนละ La 183 lắc. những Oh, cây nó sơn la nó, 183 lắc. Sơn la ninh lòi Sơn la ninh lòi. Oh, mi hôm qua noi nọ. hoa pan này, bên khí chút như nương nha hống... oh, oh, có mình ngô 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 à? ngô ngô บ้านเมืองเปอรบ้านเมืองเปอร์เมืองเปอร์นี่ก็มีง<ร><ม>านอันนี้ก็มีงานอีกเลยงานดองเด็ดถามดอกง,งานหยักมีเงินดีเงินเย็นนะครับ,ต,รบต่างอันนี้กำลังทำอาหารงาน ของสาวเผาไตโอ้กําลังเไตดําเนาะไตดําบ้านนาเกียน1กิโลเลียวเลียวซ้ายเนาะไปทางนี้บ้านนาเกียนบ้านนาเกียนนี่ก็จะข้ามนําเป้ไปลเนาะอเฮาสิไปเฮาจะไปทางนี้โอ้ยผู้สาวเด้ถงอรักืรักมืัีผู้สาวน้อย ยโฮงเฮียนมอสอเปอร์มอสอเปอร์โฮงเฮียนมอสอเปอร์โอ้โหบรรยากาศโอ้วิวงามเลยทางนี้ก็โฮงเหียนวิวงามงาม เพราะว่าฝุ้งหากระตกแลยสินะกลาเป็นบรรยากาศวิวอีกงามงามเนาะโอโ้สายหมอโอโ้งามแท้เลยหมอกเต็มเต็มเลยครับเข้ามานีโบเห็นเขาจะห่าป้าจักบาลเนี่ยเนาะเพราะว่าอากาศเย็นเนาะอากาศเย็น เปอร์บ้านเมืองเปอร์บ้านและจังเมืองเนาะต้องาเขาเ qua, ต้องเขาเจอว่าบ้านเมืองเปอร์บ้านนี่บ้านนี่เป็นบ้านเนาะคือคนลาวสมัยโบราณก็อย่างนี้แหละครับบ้านก็คือจะใช้คําว่าเมืองเนี่แหละครับเมืองเปอร์เมืองนั่นเมืองนี่เหมือนเสียง,อ,งอ่ะเสียงคอเสียงใหม่เสียงหุ้งอะไรอย่างนี้ยนะครับก็ประมา,านอย่างนั้นนะครับไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเจอทางโซนนี้นะฮะโอ้วิวงามเลยเนาะเฮาก่าเรียบขึ้นตามทรายน้ำเปิ้ก็มีทุง่งนาได้บ้านซบติ้วอย่างสองลัก สุบเดียวดีนเนาะหินก็หาปู่หาป้าแตเนาะเันม้งเลยเนี่ bàn sốp bàn sốp tiêu nó ô oh, huyền lai lang rồi sốp tiêu ban sốp tiêu nó là chỉ nên năm huy ông mà ní đã chẳng tăng sư bán và ban sốp tiêu nè ô ban họ cháu ngầm ngầm này thằng này ชาวบ้านเมืองเป๋อเข้าเจ้ากับลูกพืชละรูแรงเนาะนี่โอ้หมึกแตงเข้าเจ้างาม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 เนาะแม่เนอแค่กันยังบบทันเป็นมากเนาะโอ้ลอกลไร้เทว่าเดือนซ้ำจะได้ไายถ้าผู้เรือมาเที่ยวมาชมมาย่ำแม่พื้นทางเมืองเป๋เอเดือนซ้ำเด้อจะได้กินหมึกแตงงามงามโอ้ยมีหมึกแตงสิเย็บเป็นเย็บเป็นโอ้ยงามขนาดเลยเจ้